โอเคครับผมก็สวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านด้วยนะครับ ก็อยู่กับผม ปั้นคุง Channel นะครับ ก็ขอเปลี่ยนชื่อ Channel สักหน่อยนะครับเพราะดูชื่อมันเฮยๆนะครับ โอเค เสียงอะไรวะ นะครับสำหรับ Survival Craft ก็จะไม่เล่นกันแล้วนะครับ เพราะว่าคนมันไม่ดูกันเลยนะครับ ก็เลยคิดว่ามันคงไม่ฮิตกันนะครับ ผมก็จะเล่นเป็นทางด้านของภาค ศูนย์จุดสิบสี่จุดศูนย์ นะครับ เพราะมันเล่นง่ายดีนะครับ ลื่นดีด้วยครับ ลื่นปึ๊ดๆเลย นะไม่เหมือนกับ Survivor Craft ครับ โอ้โห แบบแหลกชิบหายไววอดเลยนะครับ พอมันมืดเด็บดีเลย์แบบอะไรนะ เออ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขอไปทุกท่านด้วยนะครับผม เพราะว่าข้างๆนี่มีการประดิษฐ์อักษรไทยนะครับทุยไม่ใช่นะครับ มีการอะไรวะ ก่อสร้าง เออ ก่อสร้าง ก่อสร้าง โอ้ เสียงดังหน่อยก็ได้นะครับ มีเพื่อนผมอยู่นะครับ แต่เพื่อนเป็นไรไม่รู้ว่าเป็นใบ้หรือเปล่าก็ไม่รู้ครับ <laughs> ไม่พูดอะไรเลยนะครับ เงียบแบบเงียบกิ๊บนะครับ โอ้โห แบบนั่งแบบนั่งแค่เล็บนะครับ ตอนนี้นะครับ ตอนนี้หัวเราะแล้ว หัวเราะแบบไม่มีเสียงนะครับ โอ้โห ส่งเสียงหน่อยก็ได้ครับผม เอ้ย นะ ภาคนี้มันจะเล่นง่ายครับ ลื่นดีนะครับ ของก็ไม่เยอะหรอกครับ ผมก็จะเล่นสักประมาณกี่ part ดี เล่นจนกว่าจะได้ชุดเพชรกับดาบเพชร enchant ครบนะครับ full เพชรครับ full เพชร เออ ประมาณนั้นผมก็จะเลิกเล่นไปนะครับ แล้วก็จะเข้าโหมดครีเอทีฟมาระเบิด map นะครับ เข้าโหมดครีเอทีฟมาระเบิด map นะครับ แล้ว map ก็จะขอร้องอ้อนวอนชีวิตนะครับ อย่านะ อย่า no เออ นะ ผมก็จะไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะครับ ทำไมล่ะครับ ขี้เกียจครับ แล้วก็จะให้ดูเหมือนสดๆไปเลยนะ เดี๋ยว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  ให้ดูเหมือนถ่ายสดนะครับ แล้วตรงนี้มันปรับเล็กยังไงวะ ไอ้ลูกวงกลมเนี่ย ปรับไม่เป็น ช่างมัน โอเค แค่นี้คงพอแล้ว เพราะว่าอยู่ที่โรงเรียนอีกด้วยนะครับ อือหือ ที่หาพ่อมึงเหรอ นะฮะ ไม่รู้เสียงเข้าหรือเปล่านะครับ แต่หนวกหูมาก โอเค เราจะไปขุดหิน <laughs> เดี๋ยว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 กระโดดไป วิ่งครับปึ้มพี่ปูมอะไรนะ พี่ตูนอยากเห็นคนไทยบินได้ครับ ปั๊บปั๊บอ้าวจะขึ้นยังไงวะเอ๊ะกูต้องขุดใช่ไหม เอ๊ะไม่ขุดก็ไม่ได้เอ๊ะมันเล่นง่ายดีนะครับลื่นดีด้วยวุ๊บโอ้ย ผมก็จะเปิดเป็นในระดับ easy นะครับ easy noob อ้าวไอ้สัตว์ เอ๊ะ มันจะมีคำหยาบเยอะหน่อยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ คลิปหลุดครับคลิปหลุด คลิปหลุดนะครับคลิปที่ครูใช้อยู่นะครับอือหือ คนดูบอกอือหือกูนี่อดดูเลยคลิปหลุดแหม ใครเคาะอะไรข้างล่างวะ แป๊บหนึ่ง ไม่มีครับระแวงไปเองนะครับ นึกว่าคนมามองว่าเฮียดีบ้าหรือเปล่าวะ แม่งแคสเกม เอ้ย แม่งคุยคนเดียวนะครับ คุยกับตัวเองเป็นนะฮะ ก็เหมือนตอนที่บ้านนั่นแหละครับ พอแคสเสร็จแม่ แม่บ่นว่าผมเป็นบ้าหรือไงครับ คุยอยู่คนเดียวนะฮะ คุยกับตัวเองได้นะครับ คนบ้าแม่บอกครับ แล้วผมก็บอกแม่ไปนะว่าผมแคสเกมอยู่นะครับ แม่ก็เงียบไปเลยนะ แม่ว่า เอ้ย เวลาแคสเกมมาเรียนดีกว่าไหม จะปิดเทอมแล้วแม่ ช่างแม่ง <laughs> แม่หันมาตบปั๊บเรียบร้อย อ้าวข้าผิดสัส โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขุดต่อดีไหม โอเค ขุดต่อ สองอันนำมาทำเตาเผา นะฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเออ มันลื่นดีนะครับ ลื่นแบบ โอ้โห แบบ โอ้โห จะได้ท่านผู้ชมจะได้ไปแบบ ไอ้สัตว์แม่งแหลกไอ้เหี้ย ไปดูแม่งเลยอะไรแบบนี้นะครับ ก็เลย นั่นแหละครับ มันลื่นนะ มันลื่น มันก็หน่วงๆหน่อยนั่นแหละนะครับ เออ เฮ้ย อะไรวะ อืม เออ สำหรับบางคนนะครับ ก็ปิดเทอมกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ยินดีด้วยนะครับ สำหรับผมแล้วครับ ยังครับ เพิ่งสอบเสร็จนะครับ <laughs> มะรืนก็ต้องมาสอบอีกนะครับ โอ้โห โรงเรียนนี่หยุดบ่อยๆนะครับ หยุดแบบว่า ดีใจ ดีใจนะครับ หยุดแบบว่า โอ้โห แม่งหยุดบ่อย ดีใจ ดีใจนะครับ พอแม่งสอบ สอบหลังคนอื่นแม่งมาบ่นนะครับ มาบ่นว่า เอ๊ะ มัน มันต้องหยุดด้วยวะ มันไม่ให้ผมมาโรงเรียนอะไรแบบนี้นะครับผม ก็เคร่งเครียดกันทีเดียวเลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ อย่าบอกนะผมลืมเปิดเสียง โอเค เปิดสักสองหลอดนะครับ ได้ยินไหม โอเค น่าจะได้ยินนะครับ ว่าเสียงผมดังกว่าวะ ไม่รู้นะครับ ต้องไปดูในคลิปเอานะครับ คลิปหลุด คลิปหลุด แล้วบางคนก็ไปเที่ยวกับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ไปเที่ยวกับญาติญาติพ่อแม่นะครับ ไปเที่ยวแบบ โอ้โห ไปเที่ยวทะเลผมนะครับ ผมนั่งสอบอยู่ห้องครับผม ต้องมานั่งไล่แก้งานนะ แต่ผมไม่ติดอะไรนะครับ แค่ติดศูนย์ติดรอครับผม <laughs> ไม่ติดเลยครับ แค่ติดศูนย์ติดรอนะครับ จิ๊บจอย จิ๊บจอย เออ จิ๊บจอยบ้านเลยอะนะ จิ๊บจอยบ้านอะไรเหรอ จิ๊บจอยบ้านผมไง เอ้ย ถ่านเยอะเว้ย ถ่านเยอะนะครับ ถ้าคลิปนี้คำหยาบเยอะก็ สิบสามนอบวกนะครับ สิบสามนบวก เอางงอะดิ คืออะไรวะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน พูดไปงั้นแหละ <laughs> มันคือ อ่ะ ทำไมขุดไม่ได้วะ เอ๊ะ หงุดหงิด มันคือแบบว่า ยังไงนะ อายุต่ำกว่า สิบสาม ปีห้ามดูนะครับ เอ้ย อายุมากกว่า สิบสาม ปีห้ามดูนะครับ โอ้โหข้อหาพ่อมึงเหรอ เดี๋ยว หินเท่าไหร่แล้ววะ สิบหกเอง ผมขุดแต่ถ่าน เอ้า มองไม่เห็นเตาเผาเลยหงุดหงิดเว้ย ไม่เป็นไร ขุดหินมาเพิ่มแล้วกันครับ แล้วมันจะแตกดัง เคลิก เออ แหม เดาถูกด้วยว่ามันแตกตอนนี้นะ แตกเลยนะ แตกเลย คารูเลย ทุย คนละเรื่องนะ สงสัยวันนี้จะดูดยาเยอะไปหน่อย ทุย ไม่ใช่นะฮะ ถ้าไม่ค่อยได้ยินเสียงผมก็เปิดเสียงดังๆหน่อยก็ได้นะครับ เพราะว่าไมค์ไม่ค่อยดีนะครับ ไมค์โทรศัพท์เครื่องนี้มันไม่ค่อยดีนะฮะ มันดีอยู่ปะไม่รู้เหมือนกันนะ ผมลงอย่างเดียวนะฮะ สำหรับ Survivor ครับก็ไม่ค่อยมีคนดูนะครับ ก็เลยไม่ลงนะครับ ไม่ลง ไม่ทำเลยนะฮะ ไม่ทำเลย ไม่ทำเลย ทำทำไมเลย ไม่มีตังไปเลยครับผม โอ้โห แหม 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 เริ่มมืดแล้ว ชิบหายแล้ว ขุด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  เราจะตัดไม้ก่อนดีไหม เออ เราจะเป็นมนุษย์ถ้ำก่อนนะ ใน part แรกนะ part ที่สองเราก็จะเป็น ยุคสร้างบ้านนะครับ ยุคอะไรวะ สำริดอ่ะ ใช่เปล่าไม่รู้นะครับ ฮะ เออ ยุคหินใหม่นะ พูดดังๆเลยดิ โอ้ ท่านผู้ชมอยากได้ยินเสียงดมสุดหล่อนะฮะ เออ ขนาดผู้ชายยังชอบแบบ โดนดูดทั้งวันเลยนะ โดนไล่ดูดนะครับ อ้าว บนนี้เป็นไทม์เลว่ะ แหม ทำเลดีนะเนี่ยเรา โอเคครับ ลูกหมูน้อยนะครับ ตกแม่งเลยนะ โอเค เราจะมาสร้างบ้านหรือเราจะอยู่ในถ้ำกันก่อนดี เย็ดเด้เราเจอแกะเรารอดแล้ว แกะนี่มันติดขี้หรือเปล่าวะ ภาคนี้มันติดขี้หรือเปล่า ครับ สองทีตายนะครับ ลองตีธรรมดา สองทีตายเหมือนกันวะ ไม่รู้ติดขี้หรือเปล่านะครับ แต่ช่างแม่งนะครับ โอเค เราจะอยู่ในหินกันไปก่อนนะครับ โอ้โห เราอยู่ในถ้ำนะครับ ยุคอะไรนะ อะไรนะ โดมสุดหล่อ นะ อยู่ในถ้ำนะ โอเค ยุคหินเก่านะครับ อยู่ในถ้ำล่าสัตว์นะครับ สัตว์ อยู่ในถ้ำล่าสัตว์นะ เสียงแหบครับผม <coughs> โอเค ยุคหินเก่าอยู่ในถ้ำล่าสัตว์ โอเค สักประมาณนี้นะ ครับเริ่มมืดแล้วครับผม อย่างน้อยเราก็ได้เตียงนอนมาแล้วนะครับ เตียงนอนครับผม เตียงนอน มานอนซื้ออับซื้ออับกันนะครับ ไม่ใช่นะ สิบแปดบวกครับคลิปนี้ อ้าว ไอ้สัตว์แม่งเอ้ย นะภาคนี้ก็จะเป็นภาคไทยนะฮะ ถ้าใครไม่อยากได้ก็ลิงก์ไม่อยู่ใต้คลิปนะครับ แต่ถ้าใครอยากได้ก็ไปหาเอาเองนะครับ <laughs> อืมอืมเฮ้ยหงุดหงิดเลย มันอากาศร้อนนะครับช่วงนี้นะครับ ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ อยู่ๆหนาวๆอยู่ก็ร้อนนะครับ เดี๋ยวเป็นไข้ขี้มูกไหลนะครับ เป็นไข้ขี้ไหลนะครับ ไม่ใช่แล้ว อืม ผมก็จะไม่ตัดคลิปเอาเอฟเฟกต์เสียงใดๆเข้ามานะครับ ให้จินตนาการเสียงเอาเองนะครับ มันจะมีเปลวอะไรมานะครับ ใช้จินตนาการการเอาเองนะครับผม สร้างบ้านใหญ่ดีไหมอ้าว เดี๋ยว เอาแล้ว ตอนแรกลื่นๆ อย่าสิลูก อ้าว บั๊กเหรอครับ น่าจะบั๊กนะฮะ อ้าว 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 ลูกพ่อ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค อื้อหือ ผมนี่ปวดหัวเลยแม่ เอายาพาราไซตามอลไป เอายาพาราไซตามะไป อืม เม็ดเดียวจอด <laughs> ยาพาราไซตามะ เม็ดเดียวจอด เม็ดเดียวหายเลยนะฮะ หายไปจากโลกนี้เลยนะครับ <laughs> เดี๋ยวมืดหรือยังวะ โอ้โห สว่างว่าเลยนะฮะ ท่านผู้ชมเห็นกันไหมครับ แต่ตอนนี้คือผมมองไม่เห็นนะครับ เอ้ย มันหงุดหงิดเว้ย ไม่เป็นไรครับ เราได้มาแล้ว เราก็นอนครับ ออกจากเตียง เลือกเข้ามาใหม่นะฮะ โอเคนะฮะ ตื่น โอเค สำหรับ part นี้เราก็จะอยู่กันอาศัยแบบว่า โอ้โอ้โอ้เศษอะไรวะ เดี๋ยวเราปัดก่อน โอเค เราจะอยู่กันแบบว่าอยู่กันในถ้ำก่อนนะฮะ ยุคอะไรวะ ยุคหินเนาะ โอเค ยุคหินนะ เออ อ้าวอ้าวอ้าวซ่าเหรอ ไม่รู้จักพี่ซะแล้ว พี่คือใครรู้ไหม กูก็ไม่รู้ ตายซะมึง ตายซะไอ้สัตว์อย่ามายุ่งกับกูนะ เรียบร้อยไม่ดอกพี่อะไรกูเลย นะ เจอแล้ว เจอแล้ว อะไรวะ กระดูกอะ เอาไว้ทำอะไร เอาไว้ตีหัวพ่อมึงไงนะ <laughs> สนุก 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 ขอ ขอยาย อุ้ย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  มันคึกมาจากไหนวะ มันคึกมาจากไหนวะ ครับผม จริงเหรอครับ อ๋อ ครับครับครับ อ่า ท่านผู้ชมได้ยินไหมครับ เขาประกาศอะไรก็ไม่รู้นะครับ ใครกุญแจหายคะ มารับด่วนค่ะ ที่ห้องอะไรนะ เดี๋ยว <laughs> ที่ห้องอะไรนะโดม ที่ห้องประชาสัมพันธ์ค่ะ นะคะ ด่วนเลยค่ะ เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วค่ะ นะฮะ เออ ไอ้เหี้ยแม่งอาหารหมด เอ้ยมีมีหมูสักตัวไหม ขอหมู ขอหมูหน่อยนะเพื่อน ขอหมูหน่อยนะเพื่อน หมูนะเพื่อน ข้างล่างนั้นมันอะไรวะทำไมดินมันเป็นแบบนั้นวะ เอ๊ะเออโอ้โอ้ โอ้อะไรวะ อ้าวแกะอ้าวแกะตายซะมึงไอ้สัตว์ดีเอ้ยเสียงซอมบี้ เสียงซอมบี้ ได้ยินเสียง ท่านผู้ชมได้ยินไหมครับว่าผมหูแว่ว ว่าผมหูแว่วครับ อะไรนะโดม
นั่ง
นั่งตอนนั้นชักว่าวเหรอเฮ้ยไม่ดีนะเฮ้ยคุณผู้ชมดูอยู่
หรือว่ารับส่ง
อย่าอย่าชักว่าวอย่านะต้องรอลมมาก่อนนะครับแล้วก็จับว่าวแล้วก็ปาไปนะฮะแล้วต้องมีเชือกนะครับต้องเล่นเป็นนะครับต้องเล่นว่าวเป็น
ไม่เป็นว่าแบบ
เออต้องเล่นเป็นนะว่าวจะพุ่งแรงนะครับ ว่าวจะพุ่งแบบปุ๊ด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 เลยนะ
ตั้งวิ่งไงเพราะต้องวิ่ง
เอออะไรนะต้องวิ่งอ่ะต้องวิ่งอ่ะไม่รู้กูปาอย่างเดียวอะตอนเด็กอ่ะกูปาแม่งว่าวหักอ่ะ เล่นว่าวข้างริมตลิ่ง
ตกน้ำตาย
เกี่ยวเหี้ยอะไรก็ตกน้ำตายเนี่ยเอ้ยเจอหมา หมามา หมามาลุก อุ้ยตีมึงเนี่ยไอ้เหี้ยแม่งเอ้ยแม่งเอ้ยหมาแม่งดุหมาแม่งดุนะเราจะไม่เลี้ยงหมานะเราจะหาเม็ดเราจะหาเม็ดข้าวไปปลูกก่อนนะครับ ทำอาหารกินกันก่อนนะโอเคเจอแล้ว เจอแล้วเจออีกแล้ว เจออีกแล้วนายจ๋า เจออีกแล้ว เจออีกแล้วหมามันกินข้าวเหรอวะ อ้าวหมาไม่กินข้าวหมาบ้านมึงกินอะไรอะโดม หมาบ้านกูกินของเหลือไอ้สัส หมาบ้านกูกินข้าวใหม่ไอ้เหี้ยกินแม่งหรูกว่าคนอีกแม่งแม่แม่งไม่ยอมเอาข้าวเลยวะ ไม่ยอมเอาข้าวที่กินเหลือแม่งบ้านผมแม่งไม่มีคนกินข้าวเหลือเว้ย กินเหลือยังไงแม่งก็โดนพ่อตีอะ เหลือเม็ดนึงแม่งโดนตีอ่ะแม่งโคตรโหดอ่ะนะ นะเขาสอนให้รู้ถึงคุณค่าของข้าวนะครับแล้วผมรู้ไหมผมทำตามไหมบอกได้เลยไม่ <coughs> พอกินไม่หมดนะพอพ่อเข้าห้องน้ำปุ๊บนะผมวิ่งไปที่หน้าต่างครับข้าวโยนทิ้งปาดน้ำอ่ะแล้วไก่ก็วิ่งมากินนะฮะ นี่คือเคล็ดลับนะครับวิธีง่ายๆนะครับอยากจะบอกกับผู้ชม ทางบ้านนะครับถ้าพ่อใครเป็นแบบนี้นะครับรับรองทำแบบผมรับรองครับตายแน่นอน ไม่รอดหรอก พ่อผมนี่ตาดีดี นะเข้าปุ๊บอย่างกับตาเป็นกล้องวงจรปิดเลยนะฮะ ส่วนยายนะครับยายอยู่บ้านนะครับ เกี่ยวอะไรด้วยวะ เอ๊ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค ปึ๊บปึ๊บโอเค ปึ๊บปึ๊บโอเคปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ขอนะลูกโอ้โหย อาหารไม่พอ อาหารไม่พอครับ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกดผิดกดผิด อาหารไม่พอครับผม ไอ้เหี้ยมึงก็รีบโตดีหมูเปรตเอ๊ะ กูหิว เอาของไปเก็บก่อนดีกว่าเดี๋ยว หิวแล้วมันชักกระตุกครับผม หิวแล้วมันชักกระตุกชักกระตุกชักกระตุกนะ โอเคเดินไปครับเอ้ยมันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมมันเดินเร็วจังวะ อ๋อ ผมนี่งงเลยผมนี่ปวดหัวเลยครับ โอเค ของมาเก็บก่อนนะฮะ ปึ๊บ ปึ๊บโอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บอันนี้เราจะเอานี่ไปซอมบี้นะฮะ มีซอมบี้กูหวดเปล่าวะ เฮ้ยมันจะลดเลือดแบบเหลือประมาณสี่หลอดไม่ใช่เหรอครับ ใช่ป่าวะ ไม่รู้เหมือนกันนะถ้าเหลือสี่หลอดก็ดีครับเดี๋ยวไปหาอาหารก่อนนะฮะ เออ เออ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 ไม่มีเลยล่ะขอหาพอมเกรอ คนงานครับขอหาพอมเกรอ นะเขาจะได้ยินเหรอโอ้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 จะกระตุก จะกระตุกครับผมโอ้โหโอ้โหเอ้ยเจอวัว เออ โอ้ no เออ เออไม่ใช่แล้วครับ เดี๋ยวอาบน้ำบลุมเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ็ดเด้ ดูดิมีระบบซูมให้ด้วยแน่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 แหม่สนุกเลยกู โอ้มันจะเหลือไว้ห้าหัวใจนะครับทำไมกูไม่เอาดาบมาวะเออ damage damage สองใช่ปะวะ นี่ damage เท่าไหร่วะ ไอ้ที่ทำข้าวเนี่ยนะ ได้เนื้อวัวมาแล้วเอาอีกตัวหาย เอาอีกตัวหายอ้าวไม่เนียนไม่เนียน ไม่เนียนทำเซียนเหมือนเรียนมาแล้วอ้าว อ้าวเฮียนึกว่าหล่นไอ้มึงหลอกกูได้ไงวะ เอ๊ะเอ๊ะคำเซียนเหมือนเรียนมาเหรอน้อง เฮ็ดเต้วัวเต็ม <laughs> เฮ้ยไอ้เฮียเสียงดังไปไหนเนี่ยคนดูดูอยู่รู้ไหม ฮึ ฮึเฮ้ย เฮ้ยเอาวัววัวสู้วัวสู้วัวสู้เหรอ มามาเฮ้ยนกหูเว้ยเอ้ยเมื่อกี้เหมือนไก่เลย ไม่เอาเด้าเด้าวัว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 เด้าอยู่ไหนวะ เฮ้ยเอาเอาเออเออเอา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 สัตว์ นะ จะพูดคำหยาบตามผมนะ แต่จะพูดตามก็ได้นะครับ นะครับ จะดูก็ต้องมีผู้ปกครอง เอ้ยไม่ใช่ จะดูก็ต้องมีหูฟังนะครับ เสียบใส่หูนะ จะได้ไม่โดนพ่อแม่ด่าว่า มึงดูเหี้ยอะไรเนี่ย ลูกจ๋า ลูกแม่ขอดูด้วย เปิดมาคุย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 นะครับ <laughs> แม่นี่ตบคว่ำเลยนะ เออ ลูกดูอะไรอ่ะ เปิดเสียงให้แม่ฟังเลยสิ เปิดปุ๊บคุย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 นะ <laughs> แม่นี่ตบคว่ำเลยนะครับผม ก็อย่าทำนะครับ มันเป็นสิ่งไม่ดีนะครับ มันเป็นสิ่งไม่ดีนะ จะลอกเลียนแบบก็ได้นะครับ <laughs> ลูกจ๋าเปิดเสียงให้แม่ฟังหน่อย คุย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 นะฮะ เออ แล้วใครโดน ช่องกูโดนแบนนะครับ เออ เออ ความคิดใช้ได้เว้ย โอ้ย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 กระตุก เราจะไปฆ่าวัวตัวนั้นนะครับ เราจะเผาเอาอาหารมาแดกนะครับผม แล้วก็ เออ วันนี้ผมจะ เออ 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 ผมจะ ฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้อ่ะ เออ เข้าใจป่ะ อ๋อ นึกว่าเดินช้า ติดขี้เหรอวะ อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวปั๊บ เอ้ย ติด ติดใช่ไหม ลองตีธรรมดานี่มันมีอะไรฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งมาป่ะ โอเคครับ ติดขี้ครับผม อ๋ออ๋ออ๋อเอาโซน เอาโซน ไอ้เหี้ยมึงพากูลงไปกด <laughs> หัวแม่งโง่แสบเลยนะครับ เฮ้ย ได้เนื้อเยอะว่ะ เฮ้ย รู้วิธีอยากได้เนื้อเยอะแล้ว แต่มันทำยากนะครับ ต้องตีวัวให้เลือดน้อยๆนะครับ แล้ววัวก็วิ่งหนีเราตกหน้าผาตายโหงนะครับผม เออ เริ่มเสียงแหบแล้วว่ะ เนี่ย พอเวลาต้องการไม่มา ผมไม่ต้องการมึงมากันจ้างเลยนะผม ถ้ามีคนถามว่าทำไมไม่เลี้ยงมันไว้นะครับ ไม่เลี้ยงครับ โอ้ย อืม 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 ไม่เลี้ยงนะครับ ทำไมล่ะครับ เราเป็นยุคหินอยู่นะครับ เรากำลังต้องการหาอาหารนะครับผม หาอาหารนะครับ ต้องการอย่างยิ่งเลยนะฮะ เอาไก่ไก่ไก่ ไก่มันมีสี่ขา สองขาไม่ใช่เหรอวะ สิบตีนเดินมา โดนกูฆ่าตายหาคาที่ อ้าว อ้าว มึงนี่ตัวเล็กแล้วมึงซ่าเหรอไอ้สัตว์ อืม นะฮะ ก็นะครับ ก็ยินดีด้วยนะครับ ที่ได้ปิดเทอมนะครับ สำหรับผมนะครับ เสียใจด้วยนะครับ ที่กำลังเพิ่งสอบนะฮะ เขาเลยดัง หนึ่งสองสาม เอาไป เออ เดี๋ยวเดี๋ยว หัวไฟมันยังเหลือ ผมตกใจหมดเลย โอเค กินนะครับ โอเค เราเลือดรีเจนเต็มก่อนนะครับ กินต่อดิ โอเค นะครับ ก็เป็นอะไรที่อีพิกมากนะครับ เผาได้เหรอวะ โอเค ได้ได้ได้ ของเก็บครับ หนังวัวเก็บนะครับ อือฮึ หน้าพ่อมึงสินะฮะ ท่านผู้ชมคงไม่ได้ยินหรอกครับว่า มันมีคนพูดอะไรนะ มันจะพูดว่านั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะนะ พูดที่อะไรก็ไม่รู้นะฮะ เอาเธอดีเจนเต็มยัง เอาเนื้อไก่ไป โอ้โห มึงดูครับ เอ้ย ท่านผู้ชมดูครับ เขาดีใจมากเลย อื้อหือ ผมว่าเข้าไปนอนก่อนดีกว่านะฮะ อ๋อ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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรวะ เดี๋ยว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 เสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ เสียงอะไร นอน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  นอนนอนนอนก่อนนะครับ นอนก่อน นอนก่อน โอเค นอนก่อนนะครับ นอนก่อน โอเค อึ๊บ มี creeper ไหม โอ้โห ซอมบี้แม่งเต็มเลย มาเต็มเลย นะฮะ โอเค ไหนมา มาสิลูกพ่อ มา โอ้โห กระจอกว่ะ โอ้โห เฮ้ยเพื่อน เพื่อน ใช่เจ้าหรือเปล่า ตัวที่ระเบิดได้นะ ที่ระเบิดดังตุ้มตุ้มน่ะ เฮ้ย เฮ้ย ผมตี creeper ไม่ค่อยเป็นนะ โอ้โห ไม่เป็นไร อย่างน้อยมันก็หาบล็อกให้เรานะฮะ บล็อกดินเอาไปทำอะไรได้วะ ไม่รู้เช่นกันนะครับ สนุกไหมครับ ตะโกนอยู่นั่นแหละ ตะโกนหาพี่มึงเหรอ นะครับ ผมไม่ใช่ตุ๊ดนะครับ ผู้ชายนะครับ ถามเพื่อนผมได้ครับ ใช่ไหมโดม กูเป็นผู้ชายใช่ไหม ส่งเสียงหน่อยเสร็จ เดี๋ยว
มึงคิดกูเองอะ
เดี๋ยวก็หาว่ากูเป็นตุ๊ดอีก
กูเป็นเองแล้วแต่
อ้าว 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 มีแล้วแต่ด้วย มีแล้วแต่ด้วยไอ้สัตว์
เอาคิดว่ามึงเป็นตุ๊ดก็ตุ๊ดไปเลยกลัวทำไม
ตุ๊ดพ่อมึงสิ กูกลัวไอ้สัตว์
กลัวทำไม
ถ้ามันมาเปิดเจอคลิปกูเป็นไงไอ้สัตว์
อ๋อ
เออ
ฟ้าบอกเลิกอ่ะ
เฮ้ย เพิ่งคบกันไม่ถึงเดือนเอง เอ้ย เดี๋ยว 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 โอเคครับ แค่ดาบหินอันเดียวคงไม่เป็นไรหรอกครับ เอา งง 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 ทำไมดาบหินอันเดียวคงไม่เป็นไร เออ เฮ้ย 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 เดี๋ยวล่วง เดี๋ยวล่วง นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้า ชอบก็อย่าลืมกดถูกใจนะครับ ถ้าชอบมากๆก็อย่าลืมกดแชร์นะครับ ถ้าโดนเลยก็อย่าลืม กด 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 กดซับตะไคร้นะครับผม ราปุระเตตุตุย เย้